มาในช่วงนี้ค่ะพลาดกันไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำแอปที่สามารถคัดกรองเบอร์โทรของมิจฉาชีพได้นะคะ ซึ่งทางตำรวจไซเบอร์ค่ะเขามีการแนะนำแอป Cyber Check นะคะสามารถช่วยคัดกรองเบอร์โทรมิจฉาชีพ แล้วก็สามารถตรวจเช็คบัญชีก่อนโอนเบี้ยได้เหมือนกันค่ะ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะ ได้ประชาสัมพันธ์แอป Cyber Check ที่จะช่วยประชาชนคัดกรองมิจฉาชีพจากเบอร์โทรศัพท์ปริศนาที่โทรเข้ามารวมทั้งสามารถใช้แอปพลิเคชันตรวจสอบเลขบัญชีธนาคารก่อนจะโอนเบี้ยได้นะคะ เพียงนำหมายเลขบัญชีไปใช้แล้วก็กดโทรออก โดยระบบ Cyber Check เนี่ยเขาก็ใช้ฐานข้อมูลโดยตรงจากระบบรับแจ้งความออนไลน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ครับโดยข้อดีของแอป Cyber Check ก็คือสามารถเช็คข้อมูลได้เจ็ดแบบนะครับได้แก่เช็คเบอร์โทรเช็คเลขบัญชีเช็ค เอส เอ็ม เอส เช็ค ไลน์ เช็ค Facebook เช็ค TikTok และเช็คเว็บไซต์ครับนอกจากนี้เป็นข้อมูลตรงจากภาครัฐก็ใช้งานฟรีไม่นักเครื่องเพราะแอปขนาดเล็กมากขั้นตอนติดตั้งก็ ไม่ยุ่งยากครับเป็นแอปที่ใช้ยืนยันตัวตนและแสดงผลเป็นสีเขียวครบทั้งเจ็ดฟังก์ชันลองใช้งานแลกง่ายๆเลยนะครับไปลองไปโหลดแลนะครับ